ครับวันนี้เรามาเขียนภาษาล้านนานะครับ โดยที่เรารู้ว่าภาษากำเมืองนะภาษาเฮาอู้นะภาษาอู้มันออกมาอย่างใดนะอย่างนี้ก็เป็นค่าวนะเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ คือตามสำเนียงกำอู้แล้วเรารู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะสะกดภาษาล้านนาอย่างไรนะครับ อ่าเราลองมาดูนะครับ คุยกันนะครับคุยกันเราจะเอาตัวไหนเขียนนะครับ อ่าถ้าเอาตัวกะนะครับ อ่าอย่างนี้มันก็กุยนะครับออกกอนะครับกุยอ่ามันต้องคุยมันต้องใช้ตัวคะเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะคุยนะครับคุยนะครับ คุยคุยกันนะครับมากันเสียงจัตวานะครับอ่าใช้ตัวกะนะครับอืมอ่ากันนะครับมาบ่มีบ่มีไม้นะครับมาอ่ามาเขียนตามเนื้อค่าวเลยนะครับ ลู่กันเซาะนะครับมาลู่ก็คือแย่งนะครับลู่นะครับอ่าตรงตัวเลยนะครับกันนะครับมาเซาะนะครับมาเซาะนี่มันจะสระเอาะนี่มันก็จะผิดจากภาษาไทยหน่อยนะครับก็คือภาษาล้านนานี่จะเป็นไม้โกนะครับ ตัวสะนะครับมีอะกันย้อนอยู่ตั้งลุ่มนะครับ มามีไม้กะแบบอันนะอันนี้สระเอาะนะครับ อ่านว่าเซาะนะครับ ลู่กันหาหากินนะครับมากินก็ตัวเสียงจัตวานะครับก็ใช้ตัวกะนะครับ ลู่แผ่นดินอ่าเอานะครับอ่าเอามันจะอย่างนี้นะครับอ่ามันจะอย่างนี้นะครับเอานี่เขียนเอาตัวอะแล้วก็ไม้กูนะครับสระอูเนี่ยไม้กูนะครับอ่าแล้วก็ปยานนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ไม้กานะครับอ่านี่อ่านว่าเอานะครับเอาเอาจนนะครับอ่าเสียงจัตวานะครับใช้ตัวจะนะครับ มอดนะครับ มอด เสียงโทนะครับมอด มอดไม่นะครับ เสียง โทพิเศษนะครับ ใช้ตัวมะนะครับไม่นะครับมอดไม่นะครับ ผล พระโยชน์ตน ผลนะครับผล ผลจะใช้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวตัวตัวหน้าเนี่ยนะครับ ตัวละก็ได้นะครับผล พระโยชน์นะครับพระโยชน์นะครับใช้ตัว ตัวปะนะครับปะ ตัวละละหงเนี่ยนะครับปยานนะครับปยานก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นละหงนะครับอ่าตัวนี้อ่านว่าพระนะครับอ่านเป็นพระพระโยชน์นะครับพระโยชน์ ตัวญะนะครับมา ตัวจะนะครับ อ่าตัวนี้ถ้ามันมีไม้กงไม้กลมันก็อ่านอ่านอ่านโย จะได้นะครับโยจะได้นะเอาใส่ไม้กง ไม้กลไว้เนี่ยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับบังคับ บังคับมือตัวจะบัดดิ้นนะครับคือพระโยชน์นะครับพระโยชน์ พระโยชน์ตนนะครับ อ่าตนนี่ตัวตะนะครับ ซ้ำซน ซ้ำนะครับ ซ้ำเสียงโทก็ใช้ตัวสะนะครับ ซน ซนเสียง สามัญใช้ตัวสะนะครับ ซอดนะครับเสียงเอกนะครับใช้ตัวสะนะครับ ไส้ เสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวสะนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ จะใช้อักษรต่ำอักษรสูงท่านก็ต้องเกิดเอาว่าจะใช้ตัวใดนะครับ อักษรสูงคือใช้เสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีนะครับอักษร อักษรต่ำนะฮะโทษทีตัวสะเนี่ยอักษรต่ำนะครับ ใช้ในกรณี เสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีนะครับตัวสะอักษรสูงเนี่ยใช้ในกรณี เสียงเอกนะครับเสียงโทพิเศษเสียงจัตวานะครับ แบ่งกันนะหกเสียงนี่แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ ห่วมหมู่ ห่วมหมู่กันไป ห่วมหมู่เข้าไป เหล่ากก ห่วมนะครับห่วม หัวหมู่ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ หมู่ เข้า เข้า เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วคะนะครับ เข้านะครับ เข้าไปนะครับ ไปเสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วปะนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ปะ อ่านว่าไปนะครับ ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วปะแล้วครับ อ่า อย่างนี้อ่านว่าไปนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า เหล่ากกนะครับ เหล่า ตั๋วละนะครับ อ่า เหล่านะครับ อ่า สระเอานี่มันต้องมี อ่า ไม้ซัดนะครับ อ่า ถ้ามาอ่านก็มันจะเป๋นไม้โกบาลีนะครับ อ่า เหล่ากกนะครับ อ่า กกเสียงตรีนะครับ เสียงตรีจะต้องใจ๊ตั๋วกะนะครับ อืม ตั๋วกะนะครับ อ่า กกนะครับ อ่า อย่างนี้บ่มีไม้หยังสักอย่างมันก็คือกกแล้วนะครับ บ่ได้ อ่า บ่นะครับ บ่ บ่มีอะตังลุ่มเลยนะครับ อ่า ถ้าอย่างนี้เป๋นบ่อน้ำนะครับ อ่า อย่างนี้บ่อไม้นะครับ บ่อไม้นะครับ บ่ได้นะครับ อ่า ได้เสียงโทพิเศษนะครับ จะใจ๊ตั๋วยะ อ่า หางยะประกอบหรือไม่ก็ได้นะครับ อย่างนี้เป๋นบาลีนะครับ ดัง ดังใจ๋นะครับ อ่า ใจ๋มีแต่ไม้มลายนะครับ อ่า ใน ในภาษาล้านนามีตั๋วเดียวนะครับ สระไอนะครับ ไม้ไก่นะครับ บ่ได้ดังใจ๋ไขเงื่อนสะตก ไขนะครับ อ่า ไขก็ใจ๊ตั๋วขะนะครับ เงื่อนนะครับ เงื่อน อ่า กรณี อ่า เงื่อนตั๋วนะ อ่า อยู่ข้างบนเนี่ย อ่า ต้องเปลี่ยนเป็นตั๋วละนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เงื่อน สะตก สะตกเสียงตรีนะครับ เสียงตรีก็ใจ๊ตั๋วตะนะครับ อ่า เนี่ย สะตกนะครับ สะตกก็คือกระตุกนะครับ อ่า ก๋านกระตุกอะ ตะกระตุก จักกระตุกอะ จักเจื้อกกระตุกอะ สะตก สะตก อ่า บ่หื้อไปอะ สะตกไว้นะครับ อันนี้คือเป๋นกำบ่าเก่านะครับ สะตก ก่อม็อบ นะ ทีนี้นะครับ อ่า มันก่อนะครับ อ่า ตั๋วนี้ อ่า มันจะต้องมี อ่า มันก่อนะครับ ก่อ มันจะต้องมีอะกั๋นย้อนตังลุ่มนะครับ นี่ อย่างอี้นะครับ ก่อ ม็อบนะครับ อ่า ม็อบนะครับ อ่าถ้ายี่เหรอมอบมามันมอบนะฮะอ่ามันมันเป๋นม็อบนี่มันเป็นภาษา ทางฝรั่งหมดนะครับ อ่ามันจะต้องดัดดัดเสียงขึ้นไปให้มันเป็นเสียงตีนะครับม็อบม็อบ ใส่ไม้ซัดไปนะครับอ่าไม้ซัดนี่แตน ไม้แต่คู่เนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาฝรั่งนะครับ มา สู้ สู้เสียงโทพิเศษนะครับอ่ามาสู้ใช้ตัวสะนะครับ ตันควันนะครับตัน ตันควันตันเสียง สามัญนะครับ ตันใช้ตัวตะนะครับควันนะครับอ่าได้ยินเสียงคอแล้วใช้ใจตัวคะเลยนะครับ อ่าควันใจตัววะกั้มนะครับ อ่า กรณีตัวนะอยู่ตรงบนก็ใจตัวละแตนนะครับแบบนี้นะครับ ตึงเป็นแบบนี้นะครับตึงเสียงสามัญนะครับตึงใช้ตัวตะนะครับ เป็นนะครับ อ่า โบราณบ้างก็เขียนเต้าเอี้ยครับเป็นนะเป็นแล้วครับอ่าไม่ต้องใส่ไม้ซัดไม้อย่างนะครับเป็นแบบ อ่าแบบนี้ตัวสะกดใจห่างนะครับห่าง ห่างบะนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ควีกั๋นนะครับคุย ควีกั๋น หมุนหวัน อ่าใช้ตัวมะนะครับหมุน อ่าตัวหน้าอยู่ข้างบนจะตัวละแตนครับหมุนหวันนะครับ อ่าเป็นตัววะนะครับอ่าสะกดตัวละอ่าด้วยตัวละก็คือตัวตัวหน้าอยู่ข้างบนตัวเป็นตัวละนะครับ คงบ่มีวันนะครับอ่าได้ยินเสียงคงแล้วครับคงโดดๆอย่างนี้มันต้องใช้ตัวคะครับ คงบ่ อ่าบ่นะครับมี วัน ตรงตัวเลยนะครับ สงบกันได้สงบนะครับอ่าถ้า ถ้าอย่างนี้หรอครับ อ่าอีมันตัวงะนี่มันเป็นอักษรต่ำนะครับอ่าก็อ่านว่าสะ สะงบสะงบอ่าสะงบนะครับ เดี๋ยวมันเป็นสงบได้ไงครับ ก็เอาตัว เอาตัวงะ เอาตัวงะนี่ไว้ตัวลุ่มนะอ่ามันจะเป็นตัวงะนะครับ ใส่ อ่าไม้สองน้อยไปแสดงว่าอ๋ออันนี้มันแยกตัวกันนะแยกตัวกันสะกดนะครับอ่า ใส่ ไม้กงไว้เหรอไม้กลนะแล้วก็ใส่ตัวสะกดไว้เนี่ยอย่างนี้นะครับ สงบอ่าอันนี้สงบ สงบนะครับสงบสงบสงบนะสงบ อ่านได้แล้วอ่านได้แล้วนะครับสงบนะครับกันนะครับกันก็ เหมือนเดิมกันได้นะครับ ได้นี่ก็จะใส่ตัวเนี้ยหรือไม่ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าใส่อีเป็นบาลีแต่เวลาปริวัติมันก็ต้องเอาออกอยู่ดีนะครับอ่า อ่าใส่ไม้ซ้ำนะครับอ่าได้แล้วนะครับ ลู่กันเซาะลู่กันหากิน ลู่แผ่นดินเอาจนหมอดไม่ พลพระโยชน์ตนซ้ำซนสอดไส้ ห่วมหมู่เข้าไป เหล่าก๊ก บ่ได้ดังใจ ไขเงื่อนซาตก ก็มับ มาสู้ตันควัน จึงเป็นแบบนี้ควีกั๋นมูลหวัน คงบ่มีวันสงบกันได้ สงบกันได้ นะครับ